ครับก็สวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวกีตาร์ทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการตระเตรียมไม้หน้านะครับหลังจากที่เรา book match ไม้หน้าแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักคำว่า book match นะครับหรือไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับก็คือการนำไม้สองแผ่นนะครับมาต่อประกบกันนะครับ ซึ่งสองแผ่นนั้นเป็นสองแผ่นที่มาจากแผ่นเดียวกันนะครับ นี่ครับเขาก็จะผ่าออกมาเป็นสองแผ่นซึ่ง ลักษณะที่ได้มันก็จะ match กันมันก็จะเป็นลายที่เหมือนกันเป็นคู่คู่คู่ไปเพราะมันมาจากแผ่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการคำนวณและดู มวลความหนาแน่นของไม้นะครับ เพื่อที่เราจะคำนวณ ปรับจูนไม้หน้า แต่ว่าบางครั้งถ้าไม้มีความหนาแน่นน้อยเนี่ยถ้าเกิดเราจูนบางเนี่ย มันก็เป็นอันตรายแล้ว เพราะว่า แรงดึงของสายทั้งหกเส้น ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบกิโลได้นะครับฉะนั้นการ วิเคราะห์การคำนวณไม้เนี่ย ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะหาระยะ จาก fingerboard นะครับตามสเกลต่างๆนะครับเพื่อเราจะได้ระยะของสายหนึ่งและสายหกเราก็จะได้พื้นที่ของ bridge plate ด้วยนะครับและเราจะได้กำหนด X bracing ได้ถูกต้อง ส่วน concept ของไม้หน้าเนี่ย concept ของมันเนี่ย ก็คือความแข็งแรงที่ให้ตัวได้ แบบนี้ นี่คือ concept ของโครงสร้างไม้หน้า ยกตัวอย่าง ถ้าเรามุ่งประเด็นไปที่ความแข็งแรงอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะทำไงก็ได้ให้มันแข็งแรงมันก็จะแข็งแรงครับแต่ไม่สามารถให้ตัวได้ไม้หน้าก็จะแข็งแข็งโป๊กเลย bracing ชิ้นต่างๆที่อยู่บนใบหน้าก็จะมีการ scallop เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ ถ้าให้ดีเลยนะครับก็ควรจะเป็นไม้ spruce ที่มี grain ตั้งนะครับ นี่คือไม้ spruce ที่ใช้ทำโครงสร้างไม้หน้า ส่วนการจูนไม้หน้าเนี่ย ก็ยังอยู่ใน concept ตามประสบการณ์ ที่เราได้ศึกษาและเรียนรู้และได้รับคำแนะนำจากอาจารย์หลายๆท่านนะครับและพวกเรา Blessing Custom Guitar ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มาใช้บริการกับพวกเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ